ส่วนปิดท้ายรายการของเราในวันนี้ครับมาเชิญชวนคุณผู้ชมกันหน่อยใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆวันนี้ครับทางทบ5ร่วมกับจังหวัดสุรินทร์นะครับในการนำสินค้าดีๆมามอบให้กับคุณผู้ชมได้หาซื้อกันด้วยเหมือนกันโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกททบ5ครับร่วมกับจังหวัดสุรินทร์นะครับเปิดให้กลุ่มเกษตรกรของจังหวัดสุรินทร์นำสินค้าพืชผักสมุนไพรผักสดและผลไม้รวมไปถึงทุเรียนจากกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดนะครับมาจัดจำหน่ายตามโครงการสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์นอกจากนี้ครับก็ยังมีอาหารเสื้อผ้าเครื่องประดับนะครับและก็ของดีจากจังหวัดสุรินทร์อีกมากมายโดยจัดจำหน่ายนะครับระหว่างวันที่
โอ้โฮค่ะ อืม
20 ถึง 24 มิถุนายนนี้ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ครับที่บริเวณชั้น G อาคารเบญจรังสฤษฎิ์นะครับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกททบ5ซึ่งการเปิดพื้นที่จำหน่ายสินค้าอินทรีย์ในโครงการสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์กับตลาดเกษตรสนามเป้าครั้งนี้นะครับถือเป็นหนึ่งในแนวทางการช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรตามนโยบายของกองทัพบกด้วยนะครับก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายให้ได้เลือกซื้อกันด้วยนะฮะ
ใช่เลยค่ะ ใช่ต้องบอกว่าไปเดินมาแล้วถือว่าของเยอะแยะมากมายเลยสนใจก็มาเดินกันได้